สวัสดีครับ ผมนายปราการ กำปะโคน นิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพชั้นปีที่ 3 สาขาเทคโนโลยีการศึกษาและ computer ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สำหรับในวิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตการใช้งานโปรแกรม Antivirus Windows Defender ซึ่งหลายท่านอาจจะทราบอยู่แล้วว่าตัวโปรแกรม Defender นี้เป็นโปรแกรม Antivirus ที่แถมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows ของ Microsoft ครับสำหรับขั้นตอนการใช้งาน Windows Defender มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้คลิกที่ไอคอน Windows ด้านซ้ายล่างของหน้าจอ จากนั้นคลิกไปที่ไอคอนฟันเฟืองหรือ Setting นั่นเองครับ เมื่อคลิกแล้วหลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Windows Setting ขึ้นมา ให้คลิกที่เมนู Update and Security เมื่อคลิกแล้วจะปรากฏหน้าต่าง Windows Update ขึ้นมา จากนั้นคลิกที่เมนู Windows Security แล้วให้คลิกที่เมนู Virus and Threat Protection จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Virus and Threat Protection ขึ้นมา หลังจากนั้นคลิกที่ Manage Setting แล้วจะมีออปชันต่างๆ ให้เลือก ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ออปชันแรกคือ Real Time Protection เป็นการปิดการใช้งานโปรแกรมชั่วคราว ถ้าหากว่าพบว่าโปรแกรมนั้นเป็นภัยคุกคาม สำหรับออปชันนี้แนะนำให้เปิดไว้นะครับ ออปชันถัดมาคือ Cloud Delivered Protection เป็นออปชันในการป้องกันไวรัสผ่านระบบคลาวด์ ส่วนออปชันที่ 3 คือ Automatic Sample Submission เป็นออปชันในการส่งไฟล์ตัวอย่างที่น่าสงสัย จากการค้นหาหรือป้องกันจากระบบ Cloud Delivered ไปยัง Microsoft เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าเป็นไฟล์ที่ไม่พึงประสงค์หรือไม่ และออปชันสุดท้ายคือ Tamper Protection เป็นการป้องกันไม่ให้ Windows Defender ถูกแก้ไขการทำงานด้วยโปรแกรมหรือ Command Line ใด ๆ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของการสแกนไวรัสกัน ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกให้คลิกที่ไอคอนย้อนกลับ เพื่อย้อนกลับไปหน้า Current Threat จากนั้นคลิกที่ Scan Option จะมีออปชันในการสแกนไวรัสให้เลือกทั้งหมด 4 ออปชันด้วยกัน ออปชันแรกคือ Quick Scan เป็นการสแกนไวรัสแบบรวดเร็ว ใช้เวลาไม่นาน จะเป็นการสแกนไวรัสในที่ที่คิดว่าจะมีไวรัสอยู่นะครับ ออปชันที่ 2 คือ Full Scan เป็นการสแกนแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งจะใช้ระยะเวลานานกว่า Quick Scan ครับ ออปชันถัดมาคือ Custom Scan เป็นการสแกนแบบที่ผู้ใช้สามารถกำหนดพื้นที่ หรือส่วนที่ต้องการสแกนไวรัสได้เอง และออปชันสุดท้ายคือ Windows Defender Offline Scan เป็นการสแกนแบบออฟไลน์ ซึ่งจะเป็นการสแกนแบบ Deep Scan หรือสแกนหาแบบลึกๆ จนถึงไฟล์ระบบเลยนั่นเอง จากนั้นคลิก Scan Now เพื่อทำการสแกน จากนั้นพอเสร็จแล้วจะปรากฏป๊อปอัพรายการมัลแวร์ที่ตรวจพบ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการสแกนครับ ส่วนโปรแกรมสแกนไวรัสนั้นจำเป็นจะต้องมีการสแกนอย่างสม่ำเสมอ และเป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะให้เกิดการป้องกันไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพครับ และนี่ก็คือขั้นตอนการใช้งาน Windows Defender สำหรับวิดีโอแนะนำการใช้งาน Windows Defender ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ